สี่สิบสามลูกค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามไม่ถึงสี่สิบ สามสิบเก้าลูก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ maebanbangkok ค่ะ วันนี้
ลูกนี้ใหญ่สุด
มานับมะม่วงค่ะเป็นมะม่วงพันธุ์โชคอนันต์นะ
หนักมากเกือบโดนหัว เฉียดหูไปนิดเดียวแดงเลย
ดกมากค่ะปีนี้ ลูกใหญ่นะ ส่วนใหญ่เขาก็จะกินดิบกันเนาะ อันนี้เป็นดอกและผลของต้นโพธิ์ศรีค่ะเพื่อนๆ พอดีมีพี่ให้มาก็เลยปลูกไว้หลายปีนะคะ ปลูกไว้ในกระถาง รอวันที่จะมีที่ดินแล้วก็เอาลงไปปลูกเนาะ มะม่วงโชคอนันต์นะคะ ถ้าหัวเหลืองมันหรือสุกมันจะไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆ ต้องกินตอนดิบ เมื่อกี้เป็น อา อาหารเช้าค่ะเพื่อนๆ กาแฟแล้วก็ขนมปังไส้หมูหยองนะคะ วันนี้เราจะทำปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็จะมี พริกมะนาว น้ำ น้ำตาล น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนิดหน่อยนะ อันนี้เราก็เตรียมปลานะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่ทั้งตัวมันใส่ไม่หมดนะคะ ก็แบ่งครึ่งนะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแบ่งครึ่ง และพอน้ำในซึ้งเดือดนะคะ เพื่อนๆก็เอาปลาใส่ลงไปเนาะ อาจจะมีตะไคร้นะคะ รองข้างก้นจะทำให้ปลามันไม่ติดกับจานนะคะ จะเป็นตะไคร้หรือเป็นผักอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราจะกินกับปลานึ่งมะนาวนะคะ ก็ต้มในน้ำเดือดไปประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะเพื่อนๆ ถ้าตัวใหญ่นะ ถ้าตัวเล็กก็ สิบห้า นาทีก็สุกแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักแล้วก็ราดด้วย น้ำที่เราทำไว้นะคะ น้ำมะนาวเนาะ พริกมะนาวที่เราปรุงไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีเจ้าสัวนอนสบายเลยค่ะ ก๋วยจั๊บซื้อมาวันก่อนค่ะ แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ หวานหวานเปรี้ยวๆค่ะ ซื้อมาจากตลาดนัดนะ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายเจ้าอร่อยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเค้กชาเขียวถั่วแดงนะคะเพื่อนๆ อร่อยดีค่ะ จำไม่ผิดน่าจะซื้อมาจากมูจิค่ะ ราคาสูงหน่อยแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆ เมื่อกลางวันเรามาที่วัดหลักสามค่ะ มาจอดรถเนาะที่นี่จอดฟรีนะ
เรามากิน ส้มตำไทย เดี๋ยวดูลองสั่งส้มตำปูนี่บ้าง อ๋อ นี่ก็มีวัว วัดหลักสามค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นโรงงานซาติน เอามากินเหมือนเดิม
ไก่ทอดข้างๆร้านส้มตำค่ะเพื่อนๆอร่อยแล้วก็จะมีส้มตำปูปลาร้า มีไก่ทอดมีข้าวเหนียวนะคะอันนี้เป็นตำไทยค่ะส่วนอันนี้เป็นลาบหมูเนาะอยากกินลาบหมูนะคะ ขากลับบ้านแวะซื้อชาพันธุ์ไทยค่ะเพื่อนๆอันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเนาะ
แล้วก็ แนม
เรามากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะเขาจะมีน้ำซุปให้ด้วยเจ้านี้นะคะ
แนมเป็นสองสิบ นี่อะไรอ่ะ อ๋อของมาเป็นแบบหมูแห้งขอบคุณค่ะ
วันที่สิบห้าธันวาที่ผ่านมานะคะแม่บ้านไปงานทำบุญบ้านของทางญาติญาติฝั่งสามีนะ บ้านสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอาหารเลี้ยงพระแล้วก็เลี้ยงแขกที่มาร่วมงานนะคะ เดี๋ยวนี้ทำงานบุญอะไรก็ ไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็ให้บริษัทจัดหางานได้เลย
เราเอาหนึ่งถ้วยค่ะ
แล้วพอดีมี รถไอติมมาหน้าบ้านพอดีค่ะเพื่อนๆเจ้าภาพก็เลย
เดี๋ยวพี่เขาถ้วย ช็อกโกแลต ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สั่งให้ไปกินฟรีนะคะ เขาเหมาเลยนะคะ แล้วก็ลงชื่อไว้นะคะ
โอเคมาเก็บให้แม่เลย
ไอติมไผ่ทองไผ่ทองค่ะ พระท่านก็
พระขับพอดีค่ะเพื่อน
เดินทางกลับแล้ว
สาธุ
เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งเพลินๆ สักพักหนึ่งนะคะในบ้านค่ะเพื่อนๆ เจ้าหน้าที่เขาก็ทำการ เก็บ อุปกรณ์นะคะ
คิวน้ำยาวมากๆเลยค่ะเพื่อน
ขากลับบ้านแวะพันธุ์ไทยอีกค่ะ
เราได้เป็นทอฟฟี่เค้กเนาะแล้วก็เป็นเค้กแอลมอนด์เนาะ แล้วก็เป็น ช็อกหน้านิ่มนะคะหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ไม่รู้หมดอายุเมื่อไหร่ น่าจะอีกสองวันหมดอายุแหละสองสามวันหรือเขาจัดโปรก็ไม่รู้เนาะ แต่วันนี้ก็คงหมด ค่ำๆเพราะว่าเด็กๆอยู่กันนะคะครบ รอ คิวเยอะ
บรรยากาศเดี๋ยวนี้ในร้านกาแฟพันธุ์ไทยบรรยากาศดีเกือบทุกที่เลยค่ะเพื่อนๆเขาปรับปรุงนะ แล้วก็ชากาแฟเขาก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ กลับมาบ้านเจ้าสัวนอนเหมือนเดิม เก็บผ้ามากองไว้ค่ะ อันนี้เราซื้อจากวิกตอเรียนะคะ ข้างๆจะมีศูนย์อาหารค่ะเพื่อนๆ ก็เลยเออมื้อเย็นเรากินง่ายๆนะคะ สั่งผัดไทยมาสามเนาะ เราก็จะมีผักมาให้นะคะ ขึ้นช่าย หัวปลี มะนาว แล้วก็ถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนเลย รสชาติก็โอเคนะคะ แต่ต้องปรุงนะ และผัดไทยเนี่ย ถ้าให้ดีต้องกินที่ร้านค่ะ เมนูพวกเส้นๆแบบนี้นะคะ ไว้ใจไม่ค่อยได้ค่ะ เส้นจะกอดกันเป็นแบบ เป็นปึกๆเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> กินที่ร้านอร่อยกว่าค่ะ มาค่ะ ใครชอบผัดไทยมากินด้วยกันส่วนใหญ่แม่บ้านกินไม่หมดก็จะแบ่งไว้ก่อนนะคะ แล้วสุดท้ายสามีก็กิน ที่เราแบ่งไว้ทุกทีค่ะ <laughs>
แม่บ้านBangkokตื่นเช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว เสียงรถในกรุงยังวุ่นวายไป แต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลกของฉันทางนี้ เปิดกล่องแล้วเดินไป เรื่องราวที่อยู่ข้างในบ้านเล็กๆแต่ใจใหญ่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังแม่บ้าน Bangkok
อันนี้เป็นไก่แรปของห้าดาวนะคะ ลูกๆชอบกินค่ะเพื่อนๆ
โลกของฉันมันมีอะไรให้รัก ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น
กุยช่ายเจ้าประจำค่ะกุยช่ายหมู่บ้านเศรษฐกิจเพชรเกษมนะคะ อร่อยมากๆค่ะ
แม่บ้าน Bangkok
ถ้าใครมีโอกาสต้องมาลองนะคะ
ชีวิตไม่ธรรมดาแต่พิเศษ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของช่องแม่บ้าน Bangkok ค่ะ
ตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้าน Bangkok
สวัสดีค่ะ